โปรดทราบโปรดทราบ ตอนนี้เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวของเจ๊แววเนี่ยไปเปิดใหม่ที่ริมถนนฟุตบาทด้านหน้านี้แล้วนะครับ
ฟุตบาทเป็นพื้นที่สาธารณะ เจ๊แววแกไปตั้งร้านตรงนั้นได้ด้วยเหรอคะ
นั่นสิครับ เดี๋ยวต้องมีปัญหาแน่ๆเลย
ปัญหาไม่ปัญหาไม่รู้หรอกครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยตั้งแต่แกย้ายไปขายตรงนี้นะ ขายดิบขายดี ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเนี่ยก็ต้องไปถามเจ๊แล้วล่ะครับ
มะลิว่าปัญหากำลังจะเกิดแล้วล่ะค่ะ
อืมอ่ามาแล้วจ้านี่จ้านี่จ้า
ขายดีเลยนะ
นี่นะรอเดี๋ยวนะรอเดี๋ยวนะนี่จ้านี่จ้านี่จ้าจ้าได้แล้วจ้าอุ้ยรอนานหน่อยนะรอนานหน่อยนะโอ้ยนี่ไม่ต้องห่วงนะตามสบายเลยนะแถวนี้เจ๊เคลียร์ได้
แต่มันผิดกฎหมายนะครับเจ๊ เพราะถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง เจ๊อาจจะต้องเสียค่าปรับด้วยนะครับ
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณนโมค่ะแถวนี้เขาก็ตั้งกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละค่ะไม่มีใครกล้ามายุ่งหรอกค่ะเพราะว่าเจ๊เนี่ยมีขาใหญ่คอยดูแลก็เหมือนกระจ่ายค่าเช่านะคะอุ้ยคุ้มเกินคุ้มอีกค่ะ
เจ๊แต่ถึงจะคุ้มยังไงอ่ะการที่เจ๊มาตั้งร้านแล้วก็วางของบนทางเท้าเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อคนที่เดินไปเดินมาบนถนนหรือดีไม่ดีอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะคะ
แถวเนี้ยเขาเข้าใจค่ะเขาเดินมาเจอร้านเจ๊ใช่ไหมคะเขาก็เดินเลี่ยงลงถนนเองค่ะอุ้ยพวกคุณไม่ต้องคิดมากไม่มีอะไรค่ะไม่ต้องคิดมากค่ะ
เหรอเจ๊ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นั่น นั่น เห็นไหมเจ๊ เกือบเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย ก็เจ๊ตั้งของขวางทางเท้าแบบเนี้ย
เฮ้ย ช่วยไม่ได้แหมเดินไม่ระวังเองอะ นี่ ทุกคนเวลาจะเดินลงถนนเนี่ยนะอย่าเมออย่าลอยนะยะมันไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าจะได้มาเดินลอยหน้าลอยตากันนะยะ
เจ๊ พูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะ
ก็ไม่ได้ใช้ให้มันรักดิวะ
เจ๊ ฉันรักเจ๊นะถึงได้เตือนเจ๊หวังดีเป็นห่วงเจ๊
กอบใจฝากไว้ก่อนนี่ไอ้แมนเจ๊กำลังยุ่งมากเลยนะไม่มีเวลามาต่อปากต่อคำกับแกนะจะรีบขายของโอ๊ยจะไปไหนก็ไปเร็วๆเร็ว
โอ้ยเจ๊ ต้องมีคนเจ็บก่อนใช่ไหมล่ะ
ได้แล้วจ้าได้แล้วได้แล้วอุ้ยอุ้ยได้แล้วจ้า
โอ้ยเจ๊นะเจ๊ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นแบบนี้อ่ะแมนไม่รักแล้วโอ้ย
เจเขากำลังยุ่งอยู่อย่าไปถือสาเขาเลยนะคะ
ผมว่าอีกไม่นานต้องเกิดปัญหาขึ้นแน่นอนเลยครับ
มาลีก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะเจ๊แววจะต้องเดือดร้อนแน่นอน
ขายดีออกขนาดนั้นจะเดือดร้อนได้ยังไงล่ะครับ มีแต่รวยขึ้นรวยขึ้นแล้วก็รวยขึ้นนะครับ
ก็มาลีไม่ได้หมายความว่าการเงินของเจ๊แววค่ะ แต่กำลังพูดถึงความเดือดร้อนที่กำลังจะเกิดขึ้นในชุมชนต่างหากค่ะ
ใช่ครับ เพราะมีคนบางกลุ่มตั้งตัวเป็นขาใหญ่ทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย แล้วก็หากินจากพื้นที่สาธารณะตรงนั้น ผมมองว่านี่คือปัญหาใหญ่ที่จะต้องหาทางแก้ไขเลยนะครับ
นี่ฉันว่าเรื่องนี้แก้ยากแล้วล่ะแก เขาทำมันนมนานขนาดนั้นน่ะทำจนชินโดยไม่คิดว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ผิดแล้วแหละ
เชื่อว่ายังมีแบบนี้ให้เห็นอีกหลายที่ ฉันมองว่านี่คือปัญหาใหญ่ที่ทำให้ประเทศของเรา ไม่พัฒนาให้ก้าวต่อไปได้
โอ้ย คนเยอะแยะเลยเดี๋ยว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 รอเดี๋ยวนะคะคุณลูกค้าค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นนะคะ ได้แล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะโอ้โหโทษทีนะคะคนมันเยอะอะค่ะ ใจเย็นนะคะ เดี๋ยว เดินยังไงเนี่ยหล่อนไม่เห็นเหรอว่าฉันน่ะขายของอยู่เนี่ยนี่ถ้าจะเดินไปเดินนู่นเลยบนฟุตบาทนู่น
อืมนี่ยายเจ๊เนี่ยมันฟุตบาทนะจ๊ะเป็นที่สำหรับให้คนเดินไม่ใช่ให้เจ๊มาตั้งของเกะกะขวางทางขนาดเนี้ย
มันหนักส่วนไหนของหล่อนยะ
หนักไม่หนักไม่รู้ละจ้ะแต่เจ๊สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นทำอย่างเงี้ยมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่เจ๊รู้ว่าเจ๊ตั้งได้แล้วเจ๊ก็จะตั้งฮะ นี่แกเสียเวลาทำมาหากินฉัน แกจะไปไหนก็ไปเลยนะ
เจ๊คอยดูนะฉันจะทำให้แกน่ะไม่มีที่ยืนในสังคม
โอ้ยจ้ะเจ๊จะรอดูว่าใครมันจะใหญ่กว่ากันและฉันจะยืนได้ไหมตรงเนี้ย อ้าว มองอะไรกันล่ะ
แมนว่านะ ความเดือดร้อนเนี่ยเข้าใกล้เจ๊ทุกวันแล้วนะ
มารีว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างกันแล้วล่ะค่ะ
แมนว่าอย่างเดียวไม่พอแล้วครับต้องหลายอย่างแล้วแหละ
ผมว่าพวกเราต้องเข้าไปคุยกับเจ๊ให้เข้าใจถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือเข้าไปขวางเลยนะคะ
พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองและตอนเนี้ยเจ๊เหมือนแบบ พูดไปมะนาวไม่มีน้ำอ่ะ แล้วก็เปรียบเสมือนไม้ใกล้
พอแล้ว มันใช่เวลาสมบัติสำนวนไหมเนี่ยฮะ
โทษเพลินไปหน่อย
มารีว่าเราควรหาวิธีการพูดกับเจให้เข้าใจถึงปัญหานี้กันนะคะเราไปประชุมกันที่ออฟฟิศกันไหมคะ
เจ๊นะเจ๊
ทุกวันนี้เราจะเห็นยางรถยนต์กรวยไม้กั้นหรือวัสดุต่างๆที่ถูกนำมาวางบนถนนริมทางเท้าเพื่อกั้นไม่ให้ผู้อื่นมาจอดรถหน้าบ้านหรือหน้าร้านของตนเอง ซึ่งเป็นภาพที่เห็นจนชินตาในหลายพื้นที่ทั่วกรุงเทพ
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่คนกำลังทำอยู่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าจริงๆ แล้วถนนเป็นพื้นที่สาธารณะ และอนุโลมไว้สำหรับรถที่จะจอดชั่วคราวตามป้ายจราจรเท่านั้นค่ะ
เรื่องนี้นะฉันก็เห็นบ่อยหลายบ้านนะชอบนำเอาสิ่งของพวกนี้มาขวางตามท้องถนนเพื่อไม่ให้คนอื่นมาจอดรถแล้วก็นี่พวกร้านค้าร้านค้าปลีกทั่วไปเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่จะนำของพวกนี้มาวางขวางตามท้องถนนเพื่อกักไว้ให้กับลูกค้าตัวเองอ่ะ
ใช่พอเจ้าหน้าที่ไปสอบถามก็ไม่ได้คำตอบว่าเป็นของใคร คือทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าการกระทำอย่างนั้นน่ะมันผิดกฎหมาย แต่ฉันมองว่าคนที่ฝ่าฝืนส่วนมากเกิดจากความเคยชินและไม่เคยถูกดำเนินคดีมากกว่าซึ่งการกระทำอย่างนั้นมันทำให้การจราจรติดขัด
ใช่ แต่มะลิว่าก็ยังมีคนบางกลุ่มที่ยังไม่รู้กฎหมายข้อนี้ อย่างเช่นเจ๊แววเป็นต้น
ใช่เพราะเจ๊แววเนี่ยแกคิดว่าแกจ่ายเงินให้กับขาใหญ่ในพื้นที่ตรงนั้นไปแล้วแกเลยมีสิทธิ์เต็มที่ในการใช้พื้นที่ที่แกจ่ายให้กับขาใหญ่โดยลืมไปว่านั่นคือพื้นที่สาธารณะ
แล้วแบบนี้เนี่ย พวกเราต้องทำยังไงเนี่ย
มะลิคิดออกแล้วค่ะ เราต้องหาโอกาสไปคุยกับเจ๊แวว และให้เจ๊แววรู้ข้อกฎหมายข้อนี้ให้ได้
จริงครับเห็นด้วย
อุ้ยตั้งแต่มาขายตรงเนี้ยขายดีขายดีขายหมดไวทุกวันเลย <laughs> ดีจังเลยอุ้ยถ้าอย่างเงี้ยเราต้องรวยแน่ๆเลยลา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 อันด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 ันอุ้ยอุ้ย
โอ๊ย ยายเจ๊ นี่แกจะแกล้งฉันทั้งไปทั้งกลับเลยเหรอไม่เห็นเลยไงว่าคนเดินเนี่ย
แกล้งอะไรยันหลอน เดินยังไงล่ะไม่เห็นเหรอฉันกำลังทำความสะอาดร้านอยู่อะทำไมไม่หลบล่ะ
นี่ยายเจ๊ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่านี่มันฟุตบาทที่สำหรับคนเดินไม่ใช่ให้เจ๊มาตั้งของวางเกะกะขนาดเนี้ยโอ๊ยเปียกหมดเลย
นี่ ฉันจะบอกหล่อนให้นี่ยะ ที่ตรงเนี้ยฉันสามารถตั้งได้เพราะว่าฉันไม่ใช่มาตั้งฟรีๆนะฉันจ่ายค่าเช่าอย่าหล่อน
อืมนี่เจ๊ เจ๊เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยมันฟุตบาทที่สำหรับคนเดินไม่ใช่ให้เจ๊เอาของมาตั้งเกะกะขนาดเนี้ยแล้วฉันจะบอกอะไรให้นะที่เจ๊ตั้งของแบบเนี้ยมันผิดกฎหมายรู้ไว้ซะด้วยพูดมา
ไม่อยากฟังเว้ยอยากจะไปไหนก็ไปฉันจะเก็บร้าน
โอ๊ย แล้วที่แกสาดฉันเปียกขนาดเนี้ยใครจะรับผิดชอบเธอต้องรับผิดชอบให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ
จะรับผิดชอบยังไงไม่ทราบยะสารแหน่เดินไหมฉันสาดเอง
อุ้ยว่าฉันสารแหน่เหรอโอ๊ยพูดกับคนน่ะไม่รู้เรื่องเหมือนพูดกับเห็บเหาเลย
นี่มึงกล้าว่ากูเป็นเห็บเหาเหรอ มึงโดนกูแน่
มาสิมาเลย
มา มึงมือนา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 ดันดันดัน
ได้ท่าเยอะนะใช่ไหม
วันนี้แหละ
ไปคุยกับเจ๊แวว
วันนี้แหละ
ต้องเคลียร์ให้ได้
แกไม่เปิดเดี๋ยวฉันเปิดเอง เจ๊แววเจ๊เจ๊เจ๊
เจ๊
มาสิเหรอ
หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ
เจ๊เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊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 ค่ะฉีดก่อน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 
หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ โอ้ยหยุดก่อนครับ
ทะเลาะกันทำไมคะเนี่ย
หยุดก่อนนะครับหยุดก่อนนะครับ
ก็ยายเจ๊เนี่ยสิฉันเดินมาอยู่ดีๆก็เอาน้ำมาสาดฉันเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนนะครับ พวกเราต้องขอโทษแทนเจ๊แววด้วยนะครับ คือเจ๊แกไม่ค่อยเข้าใจกฎหมายข้อนี้นะครับ
คุณพี่คะอย่าถือโทษโกรธแกเลยนะคะวันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้กฎหมายข้อนี้กันอยู่ค่ะ
ฉันก็ไม่อยากถือโทษโกรธเจ๊นี่หรอกนะ รบกวนพวกหนูๆอ่ะช่วยบอกด้วยว่าที่เนี่ยมันทางเท้า ฉันขอตัวก่อนละ
ครับ
ไว้ก่อนนะยายเจ๊
อย่าให้เจออีกนะมึง
ขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษด้วยนะครับ
โทษนะครับ เป็นไงเจ๊ เกิดได้ไปหยอดน้ำข้าวต้มในโรงพยาบาลแล้วไง
ก็เจ๊ทำความสะอาดร้านอยู่ดีๆอ่ะอีเนี่ยมันก็เดินมาจากไหนไม่รู้มาให้เจ๊สาดน้ำอ่ะมันทำไมไม่หลอกเจ๊ล่ะ
โอ้ย
เจ๊แววครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นฟุตบาทนะครับเป็นพื้นที่สาธารณะไม่ใช่พื้นที่ส่วนบุคคลเจ๊มาตั้งร้านตรงนี้มันผิดกฎหมายนะครับ
โอ้ยเจ๊ไม่รู้หรอกค่ะ เพื่อนเจ๊อะที่ขายของด้วยกันเขาแนะนำมาเขาบอกว่าทำเลตรงนี้ทำเลดี แล้วก็จ่ายค่าเช่าให้คนดูแลเขาอะทุกเดือน แล้วมันก็ไม่แพงพอเจ๊ลองมาอุ้ยมันขายดีจริงๆค่ะ ขายดีมากๆเลยอะ
เจ๊คะแต่คนที่มาเก็บค่าเช่าตรงนี้เนี่ยจริงๆก็ทำผิดกฎหมายนะคะเพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะเขาไม่มีสิทธิ์จะมาเก็บอะไรทั้งนั้นและถ้าเจ้าหน้าที่รัฐมาตรวจเจอเจ๊ก็ต้องไปเสียค่าปรับกับเขาด้วยนะคะ
เจ๊ก็ไม่เห็นมีใครเนี่ยมาแจ้งมาไล่มาจับอะไรเลยแล้วเจ๊ก็ไม่เคยไปเสียค่าปรับด้วย
สรุปเจ๊จะขายตรงนี้ไม่ย้ายไปขายที่อื่นใช่ไหมครับ
ใช่เจ๊จะขายตรงนี้จะไม่ย้ายไปไหน เก็บร้านดีกว่า
เจ๊
รุนแรงขึ้นทุกวันเลยอ่ะ
เพราะมีคนแบบเจ๊อะสังคมถึงได้วุ่นวายแบบนี้อะ
ประชาชนส่วนใหญ่ไม่รู้ข้อกฎหมายอย่างถ่องแท้ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าหรือคนส่วนใหญ่ที่นำสิ่งกีดขวางเนี่ยมาวางหน้าบ้านของตนเองเพราะคิดว่าเป็นพื้นที่ของตนเอง แต่มันเป็นพื้นที่สาธารณะต่างหากเรา จึงทำให้มีเรื่องราวตามข่าวอย่างที่พวกเราเห็นนั่นแหละ
จริงๆมารีก็ไม่เข้าใจเลยนะคะว่าทำไมยังมีกลุ่มคนที่อยู่เหนือกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนไม่ว่าจะเป็นองค์กร <sighs> ประเทศเราถึงได้ไม่เจริญสักทีอะค่ะ
โอ้โหคุณมารีครับ โดนใจแมนสุดๆเลยครับ
ก็มารีพูดจริงนี่คะ ทำไมคนพวกนี้ไม่หมดไปจากโลกสักทีนะ
เพียงแค่ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมืองอยู่ในระเบียบวินัยของสังคมเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวไม่เห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก แค่นี้สังคมของเราก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขแล้วครับ
โอ้โหคุณนโมครับ โดนใจแมนอีกแล้วครับเอาใจไปเลยครับ แต่ว่าพูดไปก็เท่านั้นแล้วครับ ทุกวันนี้เราก็เห็นข่าวแบบนี้เกิดขึ้นแทบทุกวันเลยนะครับ
อาจจะเพราะว่าประเทศไม่ได้ให้ความรู้กับประชาชนอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายไงคะ
ผมว่าการปลูกจิตสำนึกที่ดีควรเริ่มตั้งแต่เด็กๆนะครับ ผู้ใหญ่ควรอบรมสั่งสอนแนะนำแนวทางที่ถูกเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนอีกด้วยนะครับ
แม้ว่าตอนนี้เราไปทำงานดีกว่าครับยังเหลือเยอะเลยครับ
ชวนทำงาน
คุณแม่ชวนทำงานค่ะหายากมากเลยอ่ะ
หมวดจริงจังก็มีนะครับไปเลยครับ
ไปกัน
ไปครับ
ยอดเยี่ยมค่ะ <laughs>
นี่ เมื่อเช้าเนี่ยแกได้ดูข่าวปะวะ
ไม่อะข่าวอะไรวะ
โอ้ย ก็ข่าวแม่ค้าขายไก่ทอดไงตอนนี้ในโลกออนไลน์กำลังดังเลยนะเว้ย
เหรอ
อ๋อที่แกบอกว่าแกขายอยู่หน้าบ้านแกมาสามสิบปีจนส่งลูกเรียนมหาลัยจบแล้วปะ
นั่นแหละฉันละอดสงสัยไม่ได้นะลูกแกเรียนจบถึงมหาวิทยาลัยอ่ะไม่มีใครบอกแม่แกเลยเหรอวะว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันผิดกฎหมายนี่ตั้งสามสิบปีเลยนะเว้ย
เออนั่นน่ะดิ แล้วทำไมถึงเป็นข่าวดังขึ้นมาได้อะ
แกถูกร้องเรียนว่ะ
แล้วคุณนโมเชื่อไหมคะ ว่าแกให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าแกโดนกลั่นแกล้งแกไม่รู้สึกผิดอะไรเลยและถ้าใครบอกว่าจะให้ย้ายแกก็จะไม่ย้ายและจะจ่ายค่าปรับอย่างนั้นแหละค่ะ
โอ้โห ทำผิดจนคิดว่าตัวเองทำถูกอะแหละ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยด้วย
แต่การตั้งสิ่งของบนทางเท้าถึงแม้จะอยู่หน้าที่พักอาศัยของตนเองก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะครับ
แล้วใครจะแก้ปัญหานี้ได้ล่ะครับ
อ้าวเจแวว ครับเจแวว
คุณน้ำหมอคุณน้ำหมอช่วยเจ๊ด้วยค่ะเจ๊แย่แล้วไอ้คุณน้ำหมอ
อะไรนะครับเจแวว
มาช่วยเจ๊ด้วยค่ะมาที่ร้านเร็วๆเลยนะคะเจ๊แย่แล้วค่ะมาช่วยเจ๊หน่อย
เจ๊แววใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวพวกเรารีบไป ครับครับครับ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นคะ
เจ๊แววโทรมาบอกให้พวกเรารีบไปช่วยอ่ะ พวกเรารีบไปกันเถอะ
ค่ะ
ไม่ได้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 
เก็บให้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาครับ
คุณทำแบบนี้กันไม่ได้นะ ไม่ได้
ป้า การนำสิ่งของมาตั้งบนถนนเพื่อกักที่จอดรถ เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย แล้วการนำสิ่งของ มาตั้งวางบนทางเท้ารวมถึงการจำหน่ายสินค้าบนทางเท้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย พระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สิบเก้า มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะเจ๊วางสิ่งของบนทางเดิน มันผิดกฎหมายนะครับ
สำหรับความผิดเรื่องการนำสิ่งของมาวางบนถนนกีดขวางการจราจรเป็นไปตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ ห้ามผู้ใด วาง ตั้ง ยื่นหรือแขวนสิ่งกีดขวางขวางการจราจร ซึ่งเจ้าหน้าที่มีอำนาจสั่งให้ผู้ฝ่าฝืน หรือถอนสิ่งของดังกล่าว หากไม่รื้อ เจ้าหน้าที่มีอำนาจในการรื้อถอน มีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทครับ
โอ้โห
พวกผมขออนุญาตด้วยนะครับ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไปเอาไปไม่ได้ไม่ได้เอาไปไม่ได้เพราะคุณทำแบบนี้ไม่ได้
ป้า เอาไปเลย ป้า ขออนุญาตนะป้านะ ป้าทำผิดกฎหมายป้า
ไม่ได้นะครับป้า
ไม่ได้ไม่ให้เจ๊ไม่ให้
พวกผมขออนุญาตด้วยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ป้า
เจ๊แววเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
ได้ไม่อนุญาต
ป้าทำผิดป้า
เอาไป
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
ความร่วมมือกับพวก
เอาไปไม่
เดี๋ยวก่อนครับ
ผมนะครับ
ให้
เดี๋ยวครับคุณพี่ครับพี่ครับเดี๋ยวนะครับคุณพี่ครับ
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับ
เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับ คือพวกเราต้องขอโทษแทนเจ๊แววจริงๆด้วยนะครับ เจ๊แกไม่ค่อยเข้าใจข้อกฎหมายนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราช่วยเคลียร์พื้นที่ตรงนี้แล้วพาเจ๊แววไปดำเนินการเสียค่าปรับพรุ่งนี้นะครับ
สงสารแกด้วยนะคะพี่ๆ
ใช่ครับเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจัดการเจ๊เองครับคุณเจ้าหน้าที่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ได้ครับถ้าอย่างนั้น พวกผมต้องขอรบกวนพวกคุณด้วยนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยเจ๊ โอ้ยเจ๊กลัวกลัวจังเลยโอ้ย
เจไม่ต้องกลัวนะคะ
ไม่เป็นไรนะครับเจ๊ พวกเรามาช่วยแล้วครับ
เจ็บใจจริงๆแหมบอกว่าเคลียร์ได้เคลียร์ได้ไหน ไหน มาสิมาเคลียร์สิพอเทศกิจมาหายหมดเลยหัวหางไม่เห็นเลยดู เก่งแต่ปาก มันหลอกเรานี่นา เจ๊ขอบคุณมากแล้วค่ะรู้อย่างเงี้ยเจ๊อะเชื่อพวกคุณก็ดีอะ เห็นไหม ต้องไปเสียค่าปรับอีก
อาจจะเพราะว่าก่อนหน้านี้เจไม่ได้รู้กฎหมายข้อนี้ไงคะก็เลยทำให้เจเดือดร้อน
จริงค่ะคุณมะลิจริงๆค่ะเจ๊ไม่รู้คิดแต่ว่าเนี่ยขายตรงนี้แล้วมันขายดีอะค่ะเจ๊ก็เลยขาย ไม่คิดว่าจะทำให้สังคมเดือดร้อนเพราะความเห็นแก่ตัวของเจ๊อะ ไม่เอาแล้วเจ๊กลับไปขายที่เดิมดีกว่าไม่ผิดกฎหมายด้วยสบายใจกว่าต้องเยอะอะ
ใช่ครับเจ๊ยังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้เรื่องของกฎหมายนะครับ
โอ้จริงนะคะเจ๊ว่าเจ้าหน้าที่รัฐน่ะน่าจะมาดูแลแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนอย่างถูกต้องนะคะ
นั่นสิครับประชาชนเนี่ยน่าจะรู้ความถูกต้องนะครับสังคมเนี่ยจะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นอีกครับ
อืม เออ เจ๊ขอบคุณพวกคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับเจ๊
เจ๊จะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้ว เจ๊จะเป็นคนดีของสังคม
อืม
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับส่วนรวม
ยินดีครับเจ๊แวว เราอยู่สังคมเดียวกัน เราต้องช่วยเหลือกัน สังคมของเราถึงจะน่าอยู่จริงไหมครับ
ใช่ค่ะ รวมด้วยช่วยกันนะคะ
มา
มา
มา มา
แต่เดี๋ยวก่อนเจ๊ ต่อไปเนี่ย เจ๊ห้ามทำแบบนี้นะ ไม่น่ารักเลยอ่ะ
อืมเจ๊สัญญานะ เจ๊สัญญา เจ๊จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว จะทำตัวเป็นคนน่ารัก แล้วก็เป็นคนดีของสังคมด้วย
จัดไปเลยค่ะเจ๊
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ อืมเสียดายเงินค่าปรับอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเจ๊
พูดถึงการวางสิ่งของกีดขวางทางจราจร หรือการวางของบนฟุตบาทที่เป็นพื้นที่สาธารณะเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขแบบไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ทั้งปัญหาผู้ค้า คนเดินถนน ประชาชนทั่วไป รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ภาครัฐอีกด้วยนะครับ ผมว่าน่าจะมีการพูดคุยปรึกษาหารือจนได้ข้อสรุปตรงกลาง แล้วก็นำมาซึ่งการแก้ปัญหาร่วมกันได้นะครับ
นี่ขนาดมีกฎหมายบังคับใช้นะคะ ก็ยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังฝ่าฝืนกฎกันอยู่เลย
ผมคิดว่าทุกปัญหาจะจบลงครับ ถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจ มีระเบียบวินัย ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
มาลีก็หวังอย่างนั้นเช่นกันค่ะ